สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาดักปลาซิว มาดักกุ้งฝอยแล้วพี่น้องครับ <laughs> หมายเก่านี่นะครับ หมายเก่า หมายข้างถนนนี่เนาะ เนื่องจากคลิปที่แล้วมาดักหมานอยู่ครับ เลยมาดักซ้ำหมายเบิ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้หมายหาอยู่หากินมันหายากเนาะ บ่รู้สิไปไส มีหม่องใดพออยู่หากินได้ก็หาไปก่อนแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้เอามุ้งมา 10 อันคือเก่านะครับเนาะ ส่วนเหยื่อก็เป็นเหยื่อสูตรเก่าสูตรเดิมของผมนี่แหละครับ ไปๆ ครับ ลุยกันเลย แล้วก็มาลุ้นกันมื้อเช้านะครับ ว่ามันสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ไปครับ เอาพี่น้อง อันแรกก็ใส่เอาหม่องนี้เลยนะครับเนาะ ใส่ไว้น้ำน้ำตื้นนี่แหละ เหยื่อสูตรเก่าสูตรเดิมของผมก็คือเหยื่อปลากระป๋องคลุกกับข้าวสวยเด้อครับเด้อ คลุกกับข้าวสวย เดี๋ยวผู้เขามาเบิ่งทีหลังมันสิว่า เอ้า เหยื่อสูตรเก่าสูตรเดิมคือหยัง มันสิว่าแล้วเนาะ โอเคครับ ไปๆ ครับ ไปเบิ่งกันต่อไปครับ เอาหม่องนี้จักหลังพี่น้อง ไอ้ไหนจังซี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ยังว่านะครับเนาะ หมายหาอยู่หากินมันหายากแน่หน่อย มาแต่หมายเก่าๆ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันพี่น้องเด้อ โอเคครับผม ไปๆ ครับ แซงต่อไปครับ เอาหม่องนี้จักอันครับพี่น้อง มันใส่บ่ยากนะครับเนาะ ใส่มุ้งนี่เนาะ วางไว้ วางไว้แล้วก็แล้วแล้ว <laughs> โอเคครับผม ไปเบิ่งกันต่อไปครับ เอาหม่องนี้จักอันครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ หม่องใดมันโล่งๆ น้ำเลิกแน่หน่อยนี่ใส่เลยครับ เพราะว่าน้ำท่วมฮูมุ้งได้เนาะ โอเคครับผม ไปเบิ่งกันต่อไปครับ เอาพี่น้อง ใส่ไปหม่องหน้าท่อนี่จักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็สิข้ามไปใส่ฝั่งพุ้นพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเชื่อมกันนะครับเนาะ น้ำมันเชื่อมกัน เอ้า คือยังแรงๆ เลย เดี๋ยว เอาดีๆ ก่อน ผมแยกทางมัน ไปครับ ไปครับ เอา เดี๋ยวใส่ไปตรงนี้จักอันพี่น้อง ไปถามมาใส่ฝั่งนี้สองอันนะครับเนาะ เอ้ย สามอันนะครับพี่น้องเนาะ สามอัน ใส่ไปเจ็ดอัน มาทางนี้สามครับ โอเคครับ ไปเบิ่งต่อไปครับ เอาพี่น้อง ฝั่งพุ้นได้ใส่หน้าท่อแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่หน้าท่อฝั่งนี้นำจักหน่อย จักอันหนึ่ง <laughs> นี่ครับ วางไว้ตรงนี้แหละ วางบ่เลิกนะครับเนาะ โอเคครับผม ไปเบิ่งอันสุดท้ายเลยครับ เอาพี่น้อง อันแรกๆ ใส่เหยื่อหลายโพดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเหลือเหยื่อหน่อยเดียวครับพี่น้องนี่ พอได้ใส่นี่แหละ มันสิเข้าบ่บุล่ะ เหยื่อมันแตกพร้อมแล้วครับ บ่มีหยังดอก มันบ่หมานก็จะค่อยว่ากันมื้อเช้านะครับเนาะ โอเคครับผม ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยไปลุ้นต่อมื้อเช้านะครับเนาะ ว่ามันสิหมานหรือบ่หมานครับ ไปๆ ครับ กลับบ้านก่อน ผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่า เกือบๆ สิ 7 โมงแล้วครับเนาะ <laughs> พาพี่น้องมายามไอ้ใส่กุ้งใส่ปลาซิวแล้วครับ บาดนี้ที่ใส่ไว้หมู่บ้านนะครับเนาะ ไปๆ ครับ ลุ้นนำกันเลย สวยแล้ว เบิ่งอันแรกเด้อพี่น้องนี่ ใส่อันสุดท้ายนะครับ แต่ยามเป็นอันแรกเนาะ อันนี้ เป็นจั่งใด แซวสาบ่ เหยื่อหน่อยเดียวเนาะ อันนี้เหยื่อเหลือหน่อยเดียวหนึ่งตอนใส่ อู้ เหยื่อหน่อยๆ ก็แซวสาอยู่พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวพุ้น เบิ่งกัน เบิ่งครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ มัน เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่ง นี่ครับ มันเติบอยู่ ขีดกว่าอยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับ มันอยู่ มันอยู่ โอเคครับ เบิ่งอันต่อไปครับ โอ้ เหยื่อหน่อยๆ มันสิบ่เข้าเนาะ อันแรกพอได้อยู่ครับ อันต่อมาเป็นจั่งใด เบิ่งนำกันครับ นี่ มุ้งจูนตื้นนี่ โอ้ แซวสะเลยพี่น้องพุ้นนะ เบิ่ง กุ้งฝอย ปลาซิว บักหอยเชอรี่ แต่ว่ากุ้งบ่ค่อยหลายมื้อนี้ แต่ว่ามันโตใหญ่ๆ งามอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่ง นี่ครับ หลายเติบอยู่ ขีดกว่าๆ อยู่เนาะ เฉพาะกุ้งกับปลาซิวเนาะ <laughs> แล้วก็บักหอยเชอรี่นำมันหนัก โอ้ แต่ว่ากุ้งบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้ บ่คือคลิปที่แล้วเนาะ โอเคครับผม ไปเบิ่งต่อไปครับ อันต่อมานี่เป็นจั่งใด อยู่หน้าท่อฝั่งตรงข้ามกันพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดนี่ คือบ่ โอ้ แซวสะอยู่พี่น้องเนี่ย กุ้งฝอยหลายนะครับ ปลาซิวบ่หลายปานใด นี่ครับ เบิ่งทางนี้ นี่ หมานอยู่ หมานอยู่ นี่ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่ง ทางนี้ใส่เหยื่อหน่อยทุกอันนะครับเนาะ เพราะว่ายอมเหยื่อใส่เอาสามอันนี่ <laughs> แต่ว่าอันสุดท้ายใส่หน่อยกว่าหมู่ นี่ครับ นี่ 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 หมานอยู่ หมานอยู่ โอเคครับผม เบิ่งกันต่อไปครับ มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง อยู่หน้าท่อนี่อันแรกเป็นได <laughs> ยังแรงแงงอยู่ น้ำมันบ่เสมอแล้วทางนี้ คือบ่ โอ้ แซวสะอยู่พี่น้อง กุ้งฝอยพุ้นน่ะ กุ้งฝอยหลายคักพี่น้องพุ้นน่ะ พุ้นนะครับ กุ้งฝอย ปลาซิว ปลาสร้อย บักหอยเชอรี่ มีเบิด พุ้น โอเคครับ เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่ง อันนี้เข้าบ่เบิดเนาะ เข้าที่เป็นเหยื่อนะครับ บ่เบิด มันก็บ่เข้าหลายปานใด แสดงว่า นั่น ประมาณขีดหนึ่งเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวกันต่อไปครับ เบิ่งมุ้งมาหลายอันแล้วครับ ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่แซวสะปานใด มาเบิ่งกันต่อมาครับ เป็นจั่งใดนี่ แซวสะบ่ โอ้ แซวสะอยู่พี่น้อง ทั้งปลาซิว ทั้งกุ้งฝอย ทั้งบักหอยเชอรี่ครับนี่ เดี๋ยวหุบมุ้งก่อน มัน นี่ครับพี่น้อง อันนี้หลายเติบอยู่ 2-3 ขีดอยู่นะครับเนาะ มัน <laughs> โอเคครับผม ไปเบิ่งกันต่อไปครับ อันต่อมานี่เป็นจั่งใดนี่ คือมุ้งเอียงแลงแงงจั่งซี้ <laughs> คือบ่ โอ้ อันนี้หลายกว่าหมู่พี่น้อง เป็นโลละมั้งนี่มุ้งนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าด ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งฝอย เข้าบักหลายเลย เดี๋ยวหุบมุ้งเบิ่ง บ่โลก็เกือบๆ แล้วครับ แหะๆ โลแล้วนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ คำว่าแหะนี่คือเฉียดๆ หรือใกล้เคียงนะครับเนาะ บางคนอาจจะสงสัยว่าแหะคือหยัง แหะๆ นี่คือเฉียดๆ ใกล้เคียง ใกล้เคียงโลครับ เกือบๆ ประมาณนั้นแหละครับพี่น้องนี่ โอ้ กุ้งฝอยมีตัวงามครับ โอ้ อันนี้มันกว่าหมู่ โอเคครับผม เบิ่งต่อไปครับ อันต่อมาเป็นจั่งใดพี่น้องนี่ โอ้ย คือบ่ อู้ อันนี้ก็แซวซะ มีฮอดปลาไหลพี่น้อง <laughs> ได้ฮอดเอี่ยน นึกว่าเป็นงู เอามันเข้าไปในเอี่ยนนี่ โอ้ มีปลาไหล กุ้งก็เลยบ่หลายปานใด ก็ปลาซิวเนาะ นี่มีปลาไหลตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ เอา บ่แม่นงูเด้อครับ ปลาไหลอีหลี เดี๋ยวหุบมุ้งก่อน มันเข้าได้ นั่น เรียบร้อยครับนี่ หมานอยู่ นี่ครับ หมานฮอดปลาไหล แต่ว่ากุ้งนี่บ่หลายเนาะ สงสัยปลาไหลมันเข้าไปกิน มันกินอยู่วะ กินปลาซิวกับกุ้งน้อยในปลาไหลนี่ <laughs> คือมันหิวมันกินเบิด นี่ครับ หลายเติบอยู่ แต่ว่ามีปลาไหล โอเคครับผม เบิ่งกันต่อไปครับ อันต่อมานี่เป็นจั่งใด อันที่แล้วได้ปลาไหลนำเนาะ <laughs> หมานฮอดเอี่ยน <laughs> โอ้ นี่มันต้องจั่งซี้ครับ อันปลาไหลบ่เข้านี่ แซวซะเลย เบิ่งครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งในฮู บ่น้อยเด้อครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ประมาณ 4-5 ขีดอยู่นี่ อันนี้มาหมานทางนี้เนาะ โอเคครับผม หุบมุ้งดีๆ เบิ่ง ปั๊บ พุ้นน่ะพี่น้อง แซวซะเด้ครับนี่ ทั้งกุ้งฝอยทั้งปลาซิว กุ้งก็งามๆ ครับ โอเคครับผม เบิ่งกันต่อไปครับ อันต่อมาเป็นจั่งใด หมานนำเขาบ่ <laughs> เขาหมานทุกอัน อย่าแต่แห้วเด้อ โอ้ บ่แห้วครับ แต่ว่าบ่แซวซะปานใดเนาะ มีหลายปลาซิว กุ้งก็พอมีเห็นอยู่ครับ นี่ พอมีเห็นอยู่ มีหอยเชอรี่นำ โอเคครับผม หุบมุ้งกัน นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่นี่ ประมาณครึ่งขีดนี่แหละ เฉพาะกุ้งกับปลาซิวเนาะ พอได้ครับ พอได้ พอได้ ถึงบ่หมานคือคนอื่น บ่หมานคือมุ้งอื่นก็พอได้อยู่ <laughs> โอเคครับผม เบิ่งอันต่อไป สุดท้าย เบิ่งอันสุดท้ายเลยครับ เบิ่งอันสุดท้ายกันเลยพี่น้อง หมานคือทางแรกๆ บ่อันสุดท้ายนี่ <laughs> โอ้ เห็นหมากหอยเชอรี่ เก็บเอาหอยเชอรี่กัน นี่ครับ หอยเชอรี่ เอามันยัดเข้าปากมุ้งนี่ นี่ <laughs> เอาไปจี้กินเนาะ โอ้ โอ้ บ่แซวสะปานใดพี่น้องนี่ นี่ครับ แต่ว่ามี พอมีอยู่ ปลาซิว ประมาณครึ่งขีดอยู่กับกุ้ง เดี๋ยวฮุบมุ้งเบิ่งครับ เข้าก็บ่เบิดเนาะนี่ แสดงว่าคันเข้าเหยื่อเข้าบ่เบิดนี่ แสดงว่ามันเข้าบ่หลายนะครับเนาะ ปลาน้อยมันเข้าบ่หลาย หรือผมใส่เลิกโพดวะหม่องนี้ ยังไง หรือมันโล่งโพด มันโล่งก็น่าสิเข้าอยู่นะ นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวไปเทสรุปผลงานนำกันครับ เทล้างสรุปผลงานเนาะ ไปๆ ครับ มาพี่น้อง มาเทเบิ่งนำกัน บ่ค่อยหมานปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ครับ ประมาณหลายเติบอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ประมาณเท่าไหร่ <laughs> คลิปที่แล้วได้เกือบ 5 โลนะครับ 4 โล 8 เนาะ คลิปที่แล้ว คลิปนี้ รอบนี้เป็นจังใด คือบ่ มันก็พอได้อยู่เด้ครับ กุ้งโตงามอยู่ โอ้ เป็นหวัด <laughs> ตากหมอกซุมื้อหลายเป็นหวัดครับ เบิ่งอันต่อมาครับนี่ นี่ครับ ถือว่าพอได้นะครับเนาะ นี่ หอยเชอรี่ก็มี กุ้งฝอย ปลาน้อย ปลาซิว มีเบิด <laughs> นี่ครับ แต่ละอัน นี่ พอได้อยู่เด้ครับ บ่น้อยเด้ เห็นหน่อยๆ จังซี่ก็บ่น้อยเด้ครับ <laughs> เทมารวมกันมันหลายเองเนาะ ครับ นี่ อันนี้บ่ค่อยหลายปานใดครับ แต่ว่าก็พอได้เนาะ นี่หลายเติบอยู่พี่น้องนี่ เดี๋ยว มาคือแกะยาก โอ้ แกะบ่ถืกทาง <laughs> แกะบ่ถืกทางแต่ว่าแกะยาก นี่ครับ โอ้ หลายเติบเลยนี่ นี่ครับ อันต่อมา อันนี้มีแต่กุ้ง ปลาบ่ค่อยหลายนะครับเนาะ ปลาซิวบ่ค่อยหลาย กุ้งหลาย นี่ครับ เนี่ย เห็นบ่ เทรวมกัน รวมกันเข้า รวมเข้าก็ได้หลายเด้ครับอันนี้ <laughs> นี่ อันนี้ก็แซวซะอยู่พี่น้องนี่ มันอยู่ เดี๋ยวเทก่อน นี่ โอ้ หลายเติบเด้อครับ ปลาซิวโตงามเลย เนี่ย เนี่ย ยามสั่นคือบ่ออก <laughs> กุ้งฝอยทั้งปลาซิว อันนี้ก็บ่ค่อยหลายครับนี่ แต่ว่าก็พอได้เนาะ มันพอได้ทุกอันแหละพี่น้อง <laughs> พอได้แล้วมาเทรวมกันมันก็ได้หลายนะครับเนาะ อ้าว นกกระฮ้องบัดนี้ โอ้ ว่าเป็นหน่อยบ่หน่อยเด้อครับนี่ เทไปเทมา <laughs> หลายอยู่เด้อ นี่ครับ มุงนี่มีเอี่ยน <laughs> มีปลาไหล ว่าเป็นงูแล้วที่แรกอะ โอ้ ยกขึ้นมา เบิ่งดีๆ เอ้า ปลาไหลครับ เอี่ยน เอี่ยน <laughs> เอี่ยนก็คือปลาไหลนั่นแหละเนาะ เบิ่งมาเบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ มันกินอยู่บ่กุ้งนี่ ปลาไหลเนี่ย มันเข้าไปหยัง <laughs> คือมันเข้าไปกินปลากระป๋อง <laughs> แต่ว่ามันเข้าไปกินกุ้งก็บ่น่าสิแม่นนะ นี่ครับ เอี่ยน ปลาไหล ปลาไหล นี่ปลาไหลตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ อันนี้กุ้งหลายครับพี่น้องนี่ งามๆ อยู่นี่ กุ้งฝอย เดี๋ยวแกะก่อน นี่ครับ หลายเติบ พอได้อยู่ครับ อ้าว เหลืออันสุดท้ายแล้ว <laughs> อันนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดครับนี่ เทก่อน นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยไปแล้ว เอา เดี๋ยวเอากล้องมาเบิ่งใกล้ๆ ครับบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง ผลงานรวมมื้อนี้ เฮ้อ ได้หลายเติบแล้วนี่ เกือบ 4 โลพุ้นละมั้งครับพี่น้องนี่เบิ่ง บ่น้อยเด้ครับนี่ พุ้นน่ะ ปลาไหลไปไสแล้ว ปลาไหลเสียไปไสแล้ว บักหอยแยกแล้วนะครับเนาะ อันนี้เหลือแต่กุ้งกับปลาซิวน้อย <laughs> อู้ มันอยู่ โอเคครับผม เอาครับพี่น้อง มาดักกุ้งดักปลาซิวมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ ได้เกือบ 4 โลอยู่ครับ รอบที่แล้วมาได้เกือบ 5 โลเนาะ รอบที่แล้ว ขาดๆ 5 โลอยู่ 2 ขีดครับ รอบที่แล้วเนาะ รอบนี้เกือบ 4 โลครับ ถ้ารวมปลาไหลเข้าไปนำก็ 4 โลพอดีเลยพี่น้อง <laughs> ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ มาดักซ้ำเนาะ มาดักซ้ำหมาย มาดักรอบสอง แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแหละครับ เดี๋ยวต้องเว้นไว้จักโดนเติบนะครับเนาะ เพราะดักใหม่นะครับ มันยังเหลือหลายนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้งนกมันสิมากินเบิดนะครับเนาะ ช่วงนี้คือยังบอกนะครับ หมายอิหยังมันก็หายาก มาหมายเก่าดูๆ อย่าฟ้าวเบื่อกันนะครับเด้อ แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณสู่ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ